เจ๊ชะเอมเคลมหุ้น สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขาลงจำกัด เจ๊ชะเอมเคลมหุ้น มองตลาดหุ้นไทยแล้ว แอบคิดในใจคนเดียวว่า ดัชนีขาลงจำกัด เลวร้ายมากสุด ก็แตะ หนึ่งพันสามร้อย จุดชั่วโมงนี้ ใครมีโอกาสทำกำไรจากหุ้น ก็นับว่าเก่งกาจชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่าย มันท้าทายเสมอ กรุงเทพประกันชีวิต น่าเก็บหุ้นกรุงเทพประกันชีวิต หรือ บี แอล เอ เจ๊ชะเอมเคลมหุ้น เห็นราคานี้แล้ว น่าเก็บ น่าสะสม เพราะเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีค่ะ พึ่งคนอื่น พึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากพึ่งยาวๆ ต้องพึ่งตัวเราเอง แอล เอช หนังเหนียว ราคาหุ้น แอล เอช ตอนนี้ บอกได้เลยว่าหนังเหนียวแบบแก่แล้วแก่เลย แถมคงกระพันชาตรี ถึงวันนี้เป้าหมายยังอยู่อีกไกล เดินไปพักไป แต่ถ้ายังมีลมหายใจยังไงก็ถึง โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม